สวัสดีค่ะ Hello there. Welcome to 3 Minute English with ครูฝ้ายไมค์ทองคำค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า verb ที่เติม ed เหล่านี้เราจะออกเสียงกันยังไงนะคะ อยากรู้ต้องไปดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะแบ่งพยัญชนะท้ายออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งการที่เราจะออกเสียงยังไงนั้น มันขึ้นอยู่กับพยัญชนะท้ายนี่แหละค่ะ กลุ่มที่ 1 เราเรียกว่า voiceless sound เสียงที่ไม่ก้องนะคะ กลุ่มที่ 2 เรียกว่า voiced sound เสียงที่ก้องนั่นเองค่ะ กลุ่มสุดท้ายกลุ่มพิเศษนะคะ ลงท้ายด้วยเสียง t กับ t หรือเอาง่ายๆคือเราดูลงท้ายด้วยตัว t กับตัว d นั่นเองนะคะสำหรับกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มที่ลงท้ายด้วยเสียง voiceless sound ตามพยัญชนะข้างบนนี้เลยค่ะคำใดนะคะที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะเหล่านี้นะคะ เราเติม ed ปุ๊บเนี่ย เราจะออกเสียง t หรือเหมือนมีเสียงตัว t อะค่ะ ปิดท้ายด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น walk เติม ed ปุ๊บ ออกเสียงว่า walked. Kiss เติม ed ปุ๊บ ออกเสียงว่า kissed ประมาณนี้ค่ะทุกคน กลุ่มที่ 2 ค่ะ คือ voiced sound ตามเสียงพยัญชนะด้านบนนี้เช่นกันนะคะ กลุ่มนี้เป็น verb ที่เติม ed ปุ๊บ จะทำให้มีเสียงดึก หรือว่าเหมือนมีเสียงตัว d นะคะ ปิดท้ายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น rob เติม ed ปุ๊บ ออกเสียงว่า robbed. Arrive เติม ed ปุ๊บ ออกเสียงว่า arrived ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว ไม่จริง <laughs> ต่อไปกลุ่มที่ 3 ค่ะ นี่จะเป็นกลุ่มที่มีความพิเศษนิดนึงนะคะ ตรงที่เราจะมีการออกเสียงพยางค์เพิ่มค่ะ ยกตัวอย่าง verb ที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะเหล่านี้นะคะ want กับ need. Want เติม ed ปุ๊บ ออกเสียงว่า wanted, wanted. Need เติม ed ปุ๊บ ออกเสียงว่า needed, needed สรุปนะคะเราจะออกเสียงยังไงนั้นขึ้นอยู่กับพยัญชนะท้ายทั้ง 3 กลุ่มนี้ค่ะ เอ๊ะแล้วคำข้างบนนี้เราจะออกเสียงว่ายังไงกันนะ ใครรู้เมนมาบอกทีค่ะ คลิปต่อไปมาพบกับความรู้ดีๆ ได้ใน 3 Minutes English with ครูฝ้ายไมค์ทองคำนะคะ สวัสดีค่ะ